ใช่อ่ะให้คุณตาถ่าย พริกแกงมีสองแบบพริกแกงแดง กับเขียวหวาน แต่มันออกจะเหลืองๆหน่อยนี่อ่านะ อ่ะแกะไว้ เปิดเอาไว้ ไว้ตรงนี้ ได้แล้วมั้งเนี่ยไก่เราเนี่ย เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน เย้ โอ้ยอย่าดีดอย่าดีดฉันกลัวแล้ว นะ นะ แป้งกรอบแน่นอน ถ้าแป้งถ้าแป้งไม่กรอบก็ ข้างในสุกปะวะ แก้วเธอว่า สุกแล้วเนาะ มาสักขนาดนี้ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับแต่มาทอดที่ที่นนทบุรี โมนิดนึง ใช่แต่มาทอดที่นนทบุรี มั่วๆเอา อุ้ย ต่อไปจะทำแกง